สวัสดีครับ ผม Aum Hunter Fish ครับ วันนี้เราจะมา ตกปลาไต่ก้องกันนะครับทริปนี้เป็นทริปที่3แล้วครับ ที่เรา มาเรือไต่ก้อง ชุดที่แล้วได้ไป15ตัว เดี๋ยวเราไปติดตามชมผลงานกันครับ ไป โอเคครับ เรามาถึง หมายแรกแล้วนะครับ จากที่เราวิ่งมาประมาณเกือบ2ชั่วโมงแล้วแต่เนาะ หมายนี้เกือบ2ชั่วโมงนะครับ เราลงเบ็ดกันดีกว่า เอา แล้วสิ เอาแล้วสิ เอากระชากเลย บ้องเลย บรรยากาศไม่เหนื่อยเลย นี่ ขึ้นหน่อยอ่ะ30กว่ารอบอ่ะ โอ้โห หมด2ก้อนแล้ว <laughs> ไม่ได้ปลาเลย เอาตัวเบ็ดออกใส่ตัวปลาเลยมันคันอยู่ โอ้โหมันกัดละเอียดแกนแล้วเนี่ย อุ้ยนี่ไง นี่ไง นี่ไง
โลเฉยเลย
นี่ไง
ปลาตั้งแต่
นี่ไงโดนแล้วครับโดนแล้ว <laughs> มันต้องอย่างนี้ไง อุ้ยเฮียรุดอุ้ยไม่รุด ปลาไม่ต้องปลามันเลยเลยแบตมันหมด โอ้ยโดนแล้ว อุ้ยมีไซส์เว้ย
ก่อนมันเนี่ยปลาโลอะไรมันน่ะ
เราขอยังไม่ต้องนะเดี๋ยวจุด
สวนน่ะ
คุกไปยัง
ทุบละ
ยัง
ฮะ เหินว่ะ กิดขอไปนู่นหน่อย
นี่อ่ะ ค่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
เราเก็บขั้นเว้นหน่อย มีไซส์ว่ะ มีไซส์ครับมีไซส์
ๆปุ๊บมาปั๊บ
มีไซส์มีไซส์ มีไซส์ครับมีไซส์ หมุนขึ้นละ
ระวังฟันด้วยนะ เบากว่าได้เปล่าเบา กินทางนู้นหน่อย
อ้าว เอิกโอ้โห สุดยอดครับตัวนี้ แน่นอนจริงๆ
เหยื่อสี
สุดยอด
ได้ปะ เหรอ
สุดยอดสุดยอดวันนี้ปลากัดสลอนะครับ
จะพะโลเหรอ
สปีดไม่กิน ตัวที่3ของเราครับตัวนี้มีไซส์
เดี๋ยวสโลมึงแล้ว
งงแล้วงงแล้ว
นี่ครับเรือไต๋ก้อง สุดจริง สุดยอดสุดยอด
ไล่ขนาดมาเลยอะเล็กกลางใหญ่
สุดยอด
ขี้เกียจไล่เหยื่อไงวะวันนี้
ก็พี่อ้ำสโลเมื่อกี้ยังกินเลย
ใช่
สโลเล่นๆด้วย
เหมือนมันขี้เกียจไล่เหยื่อ
ขอบคุณครับ แต่ยกหน่อยครับ ยกหน่อย ดูไซส์ก่อนครับ สุดยอด นี่ครับไต๋ก้องบ้านเพ ปัก โดน โดน โดนแล้วครับ มี โดนแล้วโดนแล้วมีไซส์ฮะ ไลกอแล้ว มีไซส์ครับมีไซส์ สุดยอด คิด เก็บปลาให้ไตด้วยดิ ผมไม่กล้าเกี่ยววะ ต้องให้ถึงมือ ไอ้เถียง ช่วงรอบปั่นเดินเข้าไปตรงนั้น เราจะรออยู่ทำไมกิจ มันกินสูงมากเลยเนาะ
มันสะบัดอ่ะพี่ไม่ค่อยดีเลย
มายังครับ
มาแล้วครับไม่เป็นไรครับเกี่ยวได้อยู่
เอาถอยหลังมัน
อุ้ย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 
ไปดิ เฉียงครับเฉียง
ขอนะลูกนะ หวานทุกคนเลยทีเดียว โอ้พอได้อยู่ไม่เท่าไหร่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เรียบร้อยครับเรียบร้อย ต้องให้
ก่อนครับ
แต่กล้องลงมือเอง
ปลาน้อยถอยลัก
ต้องให้แต่กล้องลง ยักษ์กำลัง มาแล้ว
ตัวตรงตัวเก็บเบ็ดเลย เก็บเบ็ดก่อนพี่
มาแล้ว
โอ้ไม่ลอย
จับไว้นะแน่นๆนะ
อ่ะมาวางได้ไหม
วาง
วางได้ไหม
วางได้ไหม
กลัวตกอ่ะ
ถ่ายรูปเก็บไว้ ขึ้นหัวแล้วลูกที่หนึ่ง
มาแล้วหนึ่งลูก
แต่มันยังไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่
ลูกที่สองโอ้โห
โอ้ยใจหายแวบ
โอ้โหใจหายแวบ สามลูก
ที่ผมนอนแบบเดียวมา
พี่ลองตีดูลองตีดู
ตรงนก แคสดูก็ได้เกต
ปลามอยู่บนอย่างเงี้ยเอาพี่เอา
ตีทีนะตีทีนะ
ต้อง ข้าว นี่กินตัวเลยเหรอ ตัวกี่ตัว ตัวโตปะ
น่าจะ2 โล
ของแคสดิ ไอ้ แคสอะ โอ้ยกลางน้ำแล้วแบบไปกลับมา
ปั่นเข้าเลยนะ ที่สูงใช่ไหม เบาเบา ปั่นเองโดนเองนักเลงพอ กล้อง นักเลงครับ
เนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดมันจะวิ่งค่อยๆวิ่งปล่อยขึ้นไป ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ใช้เหยื่ออะไรใช้เหยื่ออะไร
อุ้ย
ค่อยๆ
อุ้ย
Hunter
ค่อยๆงัด
แล้ว
Fish
อ๋อ ค่อยงัด อ๋อ หมุน
ค่อยๆอัด
ค่อย
ปล่อยอัดขึ้นก่อน
อัดก่อนหมุนขึ้นมาเอาหมุน
หมุน
ก้มคันลงไป เอางัดขึ้นมาแล้วก็ค่อยหมุนอย่าเพิ่ง
หมุน งัดก่อนแล้วค่อยหมุน
เอา
หมุน
เดี๋ยว
ช่วยปล่อยคันลงอะหมุน
หมุน
หมุน งัด <laughs> หมุน
บอก งัดก่อนแล้วค่อยหมุน
แต่บอกไม่ถูกอะ
งัดก่อนเดี๋ยวปิดเบรกให้หน่อย
โทษนะถ่ายคลิป
ปาล์มวิ่งก็ปล่อยไป
ไต่กล้องสอนเองเลยครับ
หมุน เวลาเราเอาคันลงหมุนตาม งัดขึ้นมาก่อนหมุน
แล้วหมุน
ปาล์มวิ่งปาล์มวิ่งปล่อยวิ่งไป
โอ้ยสู้สู้เว้ย
ปาล์มวิ่งปล่อยวิ่งไป
แน่นอนเว้ยคนนี้ วันนี้วันของเขา
หมุนค่อย
นี่ครับ เรามาถึงฝั่งกันแล้ว ตะลุยทั้งวันวันนี้ นี่ผลงานที่ได้
อันนี้ใหญ่ดี
ไซส์สวยนะวันนี้ปลาไซส์ใหญ่อย่างเดียวนะ ปลาไซส์สวยอะ
ยามโพสแท็กให้มั้ง
ได้ครับ
5 6
7ตัว7หาง วันนี้เราได้7หางครับ
ยกขึ้นกัน
มา ลงเลย ไปเราเดินทางกลับบ้านดีกว่าครับ ไป ได้7ตัวครับ